ดูไอ้ยักษ์มหากาฬนี้ซะหน่อย
ไดโนเสาร์หลาย
ไอ้ยักษ์มหากาฬแห่งแดนกิมจิ
ฟังนิยายหลายแล้วเว้ยเอาเพราะว่า
ไอ้ยักษ์ทะมึนมหากาฬ
เอาไปได้ลูก100 ล้านปี
ไอ้ดำมหากาฬ
ฟังนิยาย
ไอ้ดำมหากาฬสมิงไพร แห่งแดนกิมจิ ฮุนได กำลัง ทำความสะอาด คลองน้ำครับ โอ้โห ปุงกี้สำหรับ ขุดตัก เลนครับไอ้ตักน้ำครับผมตักพืชน้ำ มีรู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  ไอ้ยักษ์มหากาฬ300 SL โอ้โห รุ่นนี้ออกใจใหญ่เกินไปนะถ้าสำหรับเราไป ถ้าเราจะเอาไปทำงาน ที่มันขนย้าย ได้ครับ เอาขึ้น12ล้อน่าจะ ไม่ไหวครับคันนี้ ขึ้น12ล้อ ที่เป็นรถ12ล้อธรรมดาเนี่ยครับ ถ้าไหวก็คงแบบแอ่นไปเลย300ครับ แต่ถ้าขึ้นโลเบตนะครับได้ครับ ไอ้ยักษ์มหากาฬแห่งแดนกิมจิ ตักเงียงบ่ โอ้
ก็ไปทาง
ตักเศษขยะ เศษนั่น โอ้มันขุดขึ้นวางไว้ก่อน ให้น้ำไหลออกเบิดก่อนมันจั่งค่อยมาตักขึ้นรถอีกทีหลัง รถหลวงเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้า ทำงานหลายเที่ยหลายรอบก็บ่เป็นหยังนับรถหลวง แม่นรถ เราธรรมดาเราก็ขุดขึ้นเที่ยเดียวโลดแหล้ว บ่หาแต่เฮ็ดหลายเที่ยครับ ครับขับรถผ่านมาเจอก็เลย ถ่ายให้ชมซะหน่อยครับ ไอ้ยักษ์มหากาฬแห่งแดนกิมจิ ไอ้ดำทะมึน <laughs>